ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมานะครับดู พิธีนะครับพิธี เส้นนะครับ เรียกว่าเรียกขวัญนะครับ ก็คือ เจิมรถนะครับเจิมรถใหม่นะครับ Kubota นะครับ L5018sp นะ ตัวนี้นะ เป็นพิธีนะครับ บ้านๆนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับ
ว้าว
เขามีเทอร์โบอะไรเนี่ย เสียงมันนิ่งดี ไฟ daylight เลย เป็นรถ หางไว้ผูกอ้อยนะครับอันนี้คือชุดผูกอ้อยนะครับชุดหางนะครับ ฟังเสียงเลย ปั๊มสายครับ ดูยางนะครับ ยางโคตามิไม่เหมือนครับ ยางไทย น่ารักครับ เนี่ย นะครับน้ำหวานน้ำแดงนะครับเปล่า หรือว่า เบียร์เหล้าขาว
ตามห้องใหญ่พองให้เจ้าพอง เจอหมดตาเนอะไม่ต้องใหญ่ต้องเจ้าเนอะ มาเบิดเลย มาเรียก โอ้ผมซาเนอะว่าตาใหญ่ ตาดวงตาเป็นลุงบนตาต่อไม่ตีเนาะ ยังไงเชียร์คนเจ้าบ้านใจ มันใจรถรู้ต้องไง เรียกเออพ้อง มา ตามเวลาว่าวสิไปตั้งไว้อยู่นี่ไหม โอ้ย มีการเป็นการเนาะเป็นลุงเป็นบอลกระดาษต่อเป็นใบปู
หน้าตราโซ
พิธีทำไง พิธีทำไง
ก็เป็นการเสร็จพิธีนะครับ
กูเนี่ย ขมังนัก
ประมาณใส่ผูกนะครับ 50นะ มีทะเบียนเนาะมีทะเบียนเนาะ บอกว่าเพิ่นทะเบียนหลังกันนะได้ยัง นี่ครับ ป้ายแดงนั่นเดี๋ยวโอ้มี เลขกุญแจ
คนตาใจง่ายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้าน
เดี๋ยวเลขกุญแจ
ขอให้คำให้คุณ ให้มาซอย คำคุณหนุนทรง อุดหนุน ให้เจ้าบ้านเจ้าเมืองเพิ่นหรือเจ้าของบ้านเพิ่นมีความเจริญรุ่งเรืองซอยคำคุณหนุนทรง มีรถมาซอยการซอยงาน ไม่ก็เป็นสิออก
เอา เยี่ยมเลย
อันนี้ไปน้อย
อันนี้ไว้ผูกไว้พี่น้องผูก
อันนี้
ผูกแขน
เอาผูกก่อน
แขน
เจ้าไปผูกก่อนจะผูกมันไงนั่นแหละ
ผูกรถก่อน
แบ่งหมื่นเก้าเก้าน่ะผูกรถ
เด้อ
แบ่งหมื่นไหมได้ยืมเครื่องไม่ไงไหม ไหนยืมเครื่องไม่ไงไหม
พระมาเร็วๆธรรมะมาเร็วๆสังฆะมาเร็วๆนะโสไว้
กล่องไหนจังบ่พัง
ผู้ข้าอยากเชิญ องค์เจ้าสามประการ อันหิ้ง
นี่คือนี่เลยนี่
ขอจงมา
198
ซอยปกปักรักษาเลี่ยมกลุ่มสู้ขึ้นยาสไล
บ้านเลขที่เขา
แม่นจะ ไปทำสิ่งใดก็ขอให้ลุกลาบใดสิ่งทุกสิ่งที่น่าประการ หรือไปทำ
หาได้
การใดให้หงเฮี้ยง
เงินได้ทองมา
เหลือล้น ขอให้คนชาวบ้านชาวเมืองได้
อันใดก็ให้แข็งแกร่งมั่นคง
หัว จิตใจได้ส้มชื่น
ไปจะสิให้
อย่าสมียากยุ่งอันใดแท้สู่อันขอให้ลุลาบได้สมนึกสมปรารถนา
ทนให้ทาน หลานแลนไปเฮ็ดบันไดก็ให้ได้เงินได้คำเข้ามา
นึกเงินให้ได้เงิน นำมา นึกทองให้ได้ทองนำเข้ามานึกของสิ่งใดที่ว่าดีๆเกิดความเจริญรุ่งเรืองในครอบครัวหรือเจ้าบ้านเฮือนนี้ ก็ขอให้ได้สมนึกสมปรารถนาขอเทพเจ้าเราเทวาเทวดาทั้งหลาย จงนิยมสมพรหรือนำมาซึ่งความต้องการในสิ่งที่ดีสา
ก็ผูกรถตัวก็เอารถ
ธุ มาเร็วธรรมะมาเร็วสังฆะมาเร็ว นะโสผูกไว้
เอาให้พ่อใหญ่ท่อเราผูกให้ลูกแล้วก่อนอวยพรให้ลูกก่อน เออเอารถแล้วแล้วก็เจ้าผูกให้ลูก
เอา เดี๋ยวผมกับสีซ้ำคูณให้ ไชโยสิทธิโชคคือกัน <laughs> คำคูณให้
ไอ้พ่อใหญ่เหลืองบ่ได้มือมา
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผูกแค่นี้แหละ
เป็นนั่นแหละผมก็สิผูกคือกันแหละ
ไปคำคูณ
ใส่รถนะ
เดี๋ยวคำคูณใส่
ก็บ่
มันจังแบกมาเลย
เออเจ้าก็บ่เอาใส่เงินเลย
นอลืมข้าวไปจังสี่ละมือใหม่หัดครับ
นั่นแหละมันบ่เคย
มือใหม่หัดครับ แมน
ครับ
ผมว่าแล้วแบ่งที่เสื่องไม่ใหญ่มากนี่
มือใหม่หัดครับ
อายุยาว
เสียงมีไงมาแล้วอาทิตย์
ผมว่าแบ่งเสื่องตั้งแต่ปีที่แล้วมาหอดปีนี้
ผูกกันเสียง เสียงบ่
เรื่องแล้วเรื่องอีกว่าดิ
ฮะ ฮะ หลวงพ่อรวย
เออ
เออ
ผมสิผูก
พ่อใหญ่ท้อง
นี่แบ่งพันเก่าๆ แบ่งพันเก่าๆ
โอ้ ร่ำรวยเฮงๆเด้
เอ๊ะ
อ
เออ น้องนุ่งมันออกรถมากกับคำพูดนะเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อพุ่มเทวบุตรเทวดา
บอกเลขนั่นไง
เออ
ไม่ใช่เพื่อนบอกเลขเขาไปหยัง
แม่ใหญ่เพื่อนแม่
ว่า
โอ้ย
หยังกับคำพูด
จังไหนลูกหลานจะเป็นยาก
มา
อยู่ดีไม่แห้งอย่า
พูดคือหยังนี่
เออ
ที่ทุกข์อย่าที่ยาก
มาอยู่น้ำพอนี่ละ
ให้รวยขึ้นรวยขึ้น
แน่มึง โตใด
ผูกแขนนี่ก็กินเหล้าเบิดมือแล้วนี่
เออ ไม่ใช่บอกมึงก็สิบอกมึงเหรอ
ผู้ใดมาผูกไก่มีโชคมีลาภคือกันเด้อโอ้ยเดี๋ยว มาคำมาพูด
ของไว้
ผูกรถนั่น
ผูกไว้ผูกให้ลูกเต้าแน่นั่นอวยพรให้ลูกให้หลาน
เออนั่นรู้แล้ว
เออเดี๋ยวจะผูกให้อยู่ดอก
ไอ้คำไอ้คุณ เจ้าของเขาอันนี้นะ มาบันไดก็คำพูดอยู่บันนั้นแหละ
เอา
จ้า
คือ นี่บ่เหมือนดอกเอา
เบิร์ดดอกนี้ถ่ายไปนี่นี่
ฮะ
ไหน
ฮะ เดี๋ยวแล้วใกล้ๆสิแล้วกัน
เจ้าก็คิดว่าจะได้มาเป็นหยังคิดว่าจะได้
บ่
ที่เป็นสื่อเนาะ
เฮ้ย
ไอ้ทองนี่เว้ย อีบ่แบ่งทองบ่แบ่งหยังก็น้อยซื้อ
ขันบ่ซื้อมันก็บ่แม่น
อีกอันนึง
<laughs> ฮะ เกือบสิหมด
มันเบิดเดี๋ยวก็จะไปจับมาอีกเป็นมีคนผูก
เกือบสิหมดแล้วนี่เอ้า
เอาเจ้าผูกให้ลูกว่ะ
ยังบ่ทันได้ผูก
ผูกให้มัน
ได้ล่ะ
โอ้ พ่อผูกให้พ่อผูก
มันมีพันหากินบ่ได้เด้อ
เป็นเจ้าของ
กันละพ่อ พระมาเร็วๆธรรมะมาเร็วๆสังฆะมาเร็วๆนะโสผูกไว้ สาธุเด้อผู้ขา อวยพรให้ชัยโยสิทธิโชคโลกอย่าพานม่านอย่าหาย ให้หนี้ขางห่างไกล ขอให้เจ้าลุกลาบได้ลอยสิ่งหน้าป้าประการขอให้เงินคำไหลลังมาคือน้ำขอให้ไหลมาเรื่อยเหมือนสายน้ำแม่ทะเลคุณเด้อให้ไหลมาเข้าในกระเป๋าอย่าได้ขาดให้ผมญาติพี่น้องได้หัวเห่าชื่นชม
ไหลมา
ไหลมาอยู่เรื่อยเหมือนสายน้ำ เจ้าเอา แนวใดที่ว่ามันดีเอากันนำมาซอยกัน
โอ้ยกินได้เบิดนั่นแหละ มันลาบก้อยมันสิมีขายได้เลย ตักกินวะจ้า นี่ยำกินเลย ว้าวขอบคุณแซ่บๆ ตักกินเลย ตักกินเลย
เนี่ยตักลงกินข้างล่างครับ
ตักกินเลย
กินกันหลายๆคนครับนี่เนี่ย
00เริ่มต้น เอ้า วันนี้แน่ บางเดียวเอา00